สบายดีพี่น้องสบายดีปุจคูทุกคนเด้อพ่อพ่อกับซองแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องจ้า ตอนสวยๆ <coughs> เฮาก็มาจากส่งเด็กน้อยแล้วพี่น้องจ้าเนาะ มาจากส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้ว ทั้งตื่นทั้งกลัว ก่อนอื่นก็ขอขอบใจพ่ออีแม่หลายๆเด้อเนาะอยู่ อืมผมมันยัง อยู่ทางอเมริกาเนาะที่ซื้อปลาให้ลูกสาวคนนี้สิบโลพี่น้องจ้ะเนาะ ซื้อปลาจากแม่น้ำแม่โตโน่สิบโลให้ลูกสาว ตากแห้งไว้กินตอนเกี่ยวข้าวเนาะ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ขอบใจหลายๆที่คอยช่วยเหลือลูกสาวคนนี้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ขอให้ร่ำให้รวยเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย สิบโลพี่น้องจ้าปลาขอปลาเค็งปลาดุกเนาะ แล้วก็ ใส่แม่แม่นี่ตากแห้ง <coughs> ตากแห้งไว้กินตอนเกี่ยวข้าว แบ่งกันกินไป แม่แม่นี่บอกว่า แป้งนัวน้ำเด้อโลหนึ่งว่าซะ แป้งนัวหนึ่งโลนะจ๊ะ <coughs> ก็ให้พ่ออีแม่อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ <coughs> นี่ก็เจ้าก็มาคอมเมนต์แล้วมีแต่ไอแอมออม ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ สิบโลก็ เอ่อ จะสิได้เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ ซอยเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็บ่มีเงินพอได้ค่า <coughs> พอได้ใช้เนาะ ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเด้อเนาะ <coughs> เป็นจังไดพี่น้องทั้ง กรุงเทพกรุงไทยเฮาแล้วว่า แถวจังหวัดอื่นน้ำท่วมบ่จ้าสุรินทร์น้ำท่วมเด้อสุรินทร์สังขะเนาะ สุรินทร์สังขะเมื่อวานน้ำท่วมขึ้นสูง สังขะพุ่นแหละ จรมพระท่าตูมออกไปทางพุ่นเลยพี่น้องเลยสุรินทร์สังขะเนาะ อำเภอสังขะ น้ำท่วมแต่ว่าอำเภอเมืองเขาเนี่ยยังบ่ทันท่วมหรอกสงสัยบ่ท่วมหรอกมันสูง <coughs> เมื่อวานเราก็เบิ่งข่าวเนาะเบิ่งข่าวไปนำ เมื่อคืนยางระเบิดเนาะ ยางระเบิดเสียงตูมพี่น้องเอ้ยเฮานอนอยู่ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ ก็คิดว่าเสียงปืนใหญ่ <laughs> เองก็ระแวงอยู่ ระแวงอยู่ ถามพ่อน้องเท็นพ่อน้องเท็นเสียงอะไร เสียงยางรถระเบิดเราอะโอ้ย เห็นก็ย้านอยู่ ระแวงไปด้วย แล้วก็เด็กๆก็สิสอบมันสิ้นเดือนพี่น้องจ้ะเนาะ น้องเทนน้องน้ำสอบสิ้นเดือน ได้ยินว่าสอบวันที่สองที่หนึ่งที่สองที่สามนี่แหละ แล้วว่า เห็นน้องเทนว่าว่าปิดวันที่สิบเอ็ดว่าซั่นนะ ก็ยังบ่รู้ว่าปิดมื้อใดกันแน่ฟังเบิ่งต้องถามครูก่อน มันก็เลยมื้อนี้ก็วันที่ยังยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้ว ถ้าสอบเสร็จก็กลับจ้าเนาะไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไร สั่งปลา อีพ่ออีแม่ซื้อให้สิบโลก็ใส่แม่แม่นี่กับย่าแล้วพี่น้องก็มัก ตากแห้งเนาะ อีพ่ออีแม่ก็จะลืมเด้อ อย่าลืมมันย่าแม่นี่นำเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยค่ะแล้วอัน ผ่าลังให้ลูกสาวผ่าลังปลาให้ลูกสาวตากแห้งเนาะตากแห้งให้พร้อมอีก พอได้ซื้อหมาซื้อผู้และ เออ ฝนตกแห้งพี่น้องจ้าเมื่อคืนน่ะปลามันลงหลายเนาะ ก็เลยเอ้ยพ่อแม่เอ้ยซื้อปลาให้ลูกสาวเด้อเนาะก็โดยโดย จักโลลูกสาวสิบโลสั่นจัดไปลูกเพิ่นว่า สิบโล ปลาขอปลา ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอ ปลาดุกก็โลละร้อยห้าสิบ สองโลก็สามร้อย มันสิได้จักโลนี่ เพิ่นสมมุติสิบโลมันสิได้เท่าไหร่นี่เนาะ พี่น้องสองโลก็สามร้อยสี่โลก็หกร้อย อืม ปลาดุก <coughs> ปลาดุกลงเยอะมากเลยเนาะ เบิ่งในคลิปซาวันนะพี่น้องเอ้ย เต็มเลย แต่ปลาหมอบ่ค่อยมี แต่ของของน้องโตโน่อะแม่ของเขานะ ปลาโขก็หลาย ปลาขอก็หลายบัดนี้ <coughs> ปลาเค็งน่ะก็บ่หลายปานใดบ่ทันได้ลง ส่วนพ่อมินนี่นะ ได้แต่อีปู กำลังถามป้าเพียวอยู่ว่า จะเอากิโล เด็กๆก็ไปโรงเรียนหมดแล้วจ้าอยู่จะแม่น้องเท็นผู้เดียวมาเนี่ย ครึ้มเนาะบรรยากาศข้างนอกก็ครึ้มมา ทางลาวฝนตกเนาะ ไปปล่อย โอ้ย ฝนลงเม็ดบ่ <laughs> ไม่ไหวนะพี่น้องเอ๋ย ถือคนนึงห้องก็เป็นหวัดแล้วนะน้ำมูกไหลแล้วนะ โรคภูมิแพ้ อยู่บ้านคนเดียวจะไปถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็บ่ออก เฮ็ดก็ไม่ออก ไม่รู้จะไปทางไหน ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อขอบใจพ่อแม่หลายๆเนาะที่ซื้อปลาให้ลูกสาวคนนี้ ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าซุมีแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเด้อขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนเนาะ ที่คอย support หรือว่าเบิ่งคลิปแม่น้องเท็นบ่ข้ามโฆษณาเนาะ คุณป้าทางกรุงเทพมากๆก็ขอบคุณมากๆเด้อเนาะที่คอย support ลูกหลานบ้านหลังสีเขียวมาตลอดเนาะ ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมเด้อถ้าได้ดูคลิปแม่น้องเท็นกันเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดี